ค่ะล่าความจริงคืนนี้นะคะยังคงตามต่อกับคดีฆาตกรรมโหดยุติธรรมจังหวัดพังงานะคะหลังจากที่หายตัวไปนานกว่า สิบเอ็ด วันสุดท้ายพบกลายเป็นศพถูกฆ่ายัดถังโบกปูนและนำไปทิ้งในคลองที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะล่าสุดนี้ตำรวจเปิดเป็นหลักฐานชิ้นเด็ดคุณสุชาดาคะคือไปพบกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะคะวินาทีที่นัดพบกับหญิงสาวซึ่งคาดว่าจะเป็นแฟนของหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะโดยระบุด้วยนะคะว่านี่อาจจะเป็นชนวนเหตุสำคัญของการถูกลวงไปฆ่าในครั้งนี้ค่ะคดีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะเห็นเลยนะคะว่าเป็นหลักฐานสำคัญบันทึกภาพช่วงเวลาสุดท้ายของนายชวีอินทระยุติธรรมจังหวัดพังงา
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ลงจากรถนะคะและก็รอรับนางสาวณัฐนันท์อินดำที่หน้าสภ.เชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะที่เห็นอยู่นะคะ ภาพบันทึกได้ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมถัดมาเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีนางสาวณัฐนันท์ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของชายคนหนึ่งที่ขี่มาส่งก่อนที่จะขึ้นรถไปกับนายชวีโดยมีชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งยังคงคอยตามประกบอยู่ไม่ห่างนะคะกระทั่งนายชวีนั้นหายตัวไปและพบว่าถูกสังหารโหดก่อนนำศพมายัดถังขนาด สองร้อย ลิตรโบกปูนและนำไปถ่วงน้ำค่ะ
ค่ะ ค่ะดูจากภาพแล้วคือแต่งตัวเหมือนผู้ชายธรรมดาธรรมดาเลยคือถ้าดูเผินๆเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเป็นยุติธรรมจังหวัดพังงาเป็นถึงผอ.คุมประพฤตินะคะแล้วก็นี่เป็นรถกระบะของเจ้าตัวค่ะคุณผู้ชมก็ขึ้นรถกระบะไปแล้วผู้หญิงที่เป็นนกต่อคือเป็นกิ๊กเนี่ยก็ไปกับคุณชวีนะคะแล้วผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามข่าวบอกว่าคือนายจิรเดชที่จับกุมตัวได้เมื่อวานนี้แล้วเนี่ยนะคะเป็นจังหวะที่ขับตามประกบกันมาติดๆเลย
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งไปถึง วันที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นวันที่ญาติก็ไปแจ้งความบอกว่าหายตัวไปแล้วก็ไปพบว่าคุณชวีเป็นศพนะคะส่วนที่ศาลจังหวัดปากพนังค่ะได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้แล้วทั้งหมดห้าคนด้วยกันคนแรกคือนายจีรเดชแปะดำนะคะคือที่จับกุมตัวได้เมื่อวานนี้ก็นำตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุแล้วก็งมศพกันขึ้นมาอีกคนหนึ่งคือนายสุทธิพงศ์บุปผาคอนค่ะสองคนนี้ถูกจับกุมตัวได้แล้วแต่คนที่ตำรวจกำลังตามไล่ล่าตัวอยู่ในขณะนี้คือหัวโจกคุณสุภวรรณก็คือนายอดิศักดิ์ทองสมจานนะคะเป็นแฟนของผู้หญิงที่ไปพัวพันกับคุณชวีอีกคนหนึ่งคือนายชัยชนะเกิดมุกสิกนะคะและนายสุวัฒน์มาลาวัฒน์ทั้งสามคนนี้ยังหลบหนีค่ะนี่เป็นภาพของผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุนะคะส่วนตัวของผู้หญิงค่ะที่ไป
ค่ะ
เป็นแฟนสาวของคุณชวีนะคะคือนางสาวณัฐนันท์อินดำค่ะตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพฤติกรรมรวบรวมพยานหลักฐานมาประกอบคดีอยู่ถ้าพบว่ามีส่วนเกี่ยวโยงกับการกระทำความผิดด้วยอาจโดนข้อหาไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะผู้ต้องหาทั้งห้ารายนี่ถูกตั้งข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวและร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองเอาไว้ก่อนร่วมกันปล้นทรัพย์โดยทำร้ายเจ้าทรัพย์จนถึงแก่ความตาย ร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพโดยปกปิดสาเหตุการตายซึ่งข้อหาทั้งหมดคุณผู้ชมคะมีโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตนะคะส่วนศพของนายชวีตอนนี้ถูกส่งไปยังศูนย์นิติเวชจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเพื่อทำการผ่าพิสูจน์สาเหตุการตายโดยละเอียดและเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์โดยผู้ต้องหาที่จับกุมได้ก็สารภาพนะคะว่านายอดิศักดิ์ซึ่งยังคงหลบหนีเป็นคนวางแผนคือเป็นหัวโจกเรื่องนี้ทั้งหมดจับตัวผู้ตายมาสวมกุญแจมือก่อนจะซ้อมทำร้ายต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงรวมทั้งทุบตีด้วยของแข็งอย่างรุนแรงนะคะฝั่งของตำรวจเองพันตำรวจเอกภูมินทร์พุ่มพันธ์ม่วงค่ะผู้กำกับการห้ากองปราบปรามลงพื้นที่สืบสวนด้วยตัวเองเลยนะคะหลังจากไปสืบพบว่านายอดิศักดิ์ทองสมจาเป็นหนึ่งในเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยซึ่งก็เป็นเครือข่ายของกามะซึ่งเป็นขบวนการที่ตำรวจเคยเข้าไปยึดทรัพย์เรือยอชต์ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อหนึ่งปีก่อนนะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวรอการขยายผลการจับกุมตัวของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสามคนที่เหลือที่เป็นผู้ร่วมขบวนการนะคะไม่น่าจะรอดแน่ๆคุณสุภวรรณเพราะว่าก่อเหตุโหดเหี้ยมแล้วก็เป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะฝั่งของนางสาวณัฐนันท์อินดำนะคะตอนนี้ตำรวจคงต้องเร่งหาตัวกันละค่ะไขคำตอบให้ชัดเจนนะคะว่าสุดท้ายนี่จะเป็นนางนกต่อหรือมีส่วนร่วมในการหลอกผู้ตายไปฆ่าหรือเปล่านะคะ
ค่ะ